โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้บรรยากาศร้อนๆครับผม อืม อยู่กับงานชั่วโมงครับ โคกหนองนุยโมเดล <laughs> โคกหนองนาครับเท่าแก่คริสนะครับ เออ นี่ดูฝีมือเขาครับ โยนดินอะไรอะละลายเลย <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ดินแข็งโป๊กครับ อ่าอยู่กับ มาร์คไฟครับวันนี้อาจารย์คริสรับหน้าที่นะครับ อือต้องเรียกเขาอาจารย์นะพี่น้องนะ ดูโคกหนองนาเขาครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูโคกหนองนาเขาหน่อย อยู่กับมาร์คไฟครับ ไม่ได้กินหนูหรอกไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงไม่กลัวด้วย โคกหนองนาโมเดลครับ นี่ไม่รู้จะขุดไปลักษณะไหน เดี๋ยวไปถามดูหน่อยสิ เอ๊ะอันนี้ นี่เกาหลังนี่เกาตูดให้นี่ เฮ้ย อันนี้อันนี้ขุดเป็นรูปอะไร
ฮะ
ขุดเป็นรูปอะไร
ตามคันล้อมนี่แหละ
ฮะ
ไปเรื่อยๆ
ถึงไหนอ่ะ
อันนี้ทำเป็นสระลูกเนี้ย
อ๋อนี่ทำเป็นสระไอ้คันนี้ขุดไปถึงไหน
รอบเลย
ขุดล่องเงี้ย รอบไปนู่นย้อนมานี่เลย
มีสระดูโน่นอีกลูก
จะไปทำสระอยู่นู่นอีกอันนี้ทำชั่วโมงเหรอ
เดี๋ยวเอาดำมาทอยออกมาสิบกว่าเที่ยวสระลึกสามเมตรเอง
อ๋อสระลึกสามเมตรซอยขึ้นเทข้างๆนี่บ่
อืมเตียงหน้า
อันนี้ทำชั่วโมงหรือเหมา อ๋อทำชั่วโมง
วันนี้เอายี่สิบสี่ชั่วโมงพอ
วันนี้เอายี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม <laughs> จัดไปครับผมไม่หลับไม่นอนกันครับวัยรุ่นนอนน้อยครับผมเออวันนี้จัดสักยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ จัดไปครับผม อืม จัดไปอย่าให้เสีย <laughs> ขุดล่องครับ ขุดขุดล่องรอบนา เขาเรียกโคกหนองนาได้ไหมนี่ แล้วก็ต้องเอารถมาทอยดินออกจากตรงนี้อีกครับนี่ จะต้องให้สระได้ลึกประมาณสามเมตร ปาดขุดล้อม ขุดล้อมไปหอดพุ่นวะ พุ่น พื้นที่ตรงนี้ก็ เฉพาะที่ตรงนี้ประมาณ หกไร่ได้ครับ ใกล้เคียง ประมาณหกไร่ครับ ประมาณหกไร่ก็จะขุดทำคันล้อมเงี้ยครับแล้วก็จะไปเป็นสระอีกลูกนึงอยู่นู่น เออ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 อุ้ยยังกัดวะโอ้ยโอ้ย รับหน้าที่สังหารโดยอาจารย์คริสนะครับ ต้องเรียกเขาอาจารย์ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เออเออเอองานไม่โคเดี่ยวครับวันนี้ แต่รถดำนี่ เดี๋ยวต้องขุดคันล้อมไปนู่นก่อนวันนี้ไม่โคเดี่ยว แล้วก็ต้องมาถอยนี่ทีหลัง จะทำเป็นสระให้ลึกได้สามเมตรไม่งั้นไม่ได้สเปคนะครับผมไม่งานงานไม่ผ่านนะพี่น้องนะ รถดำมาทอยนี่ขึ้นเทปากสระ ปากบ่อเลย ดินเดียวครับวันนี้รถดำให้วิ่งดินไปก่อนนะครับเออแล้วก็ค่อยๆมา เอ่อช่วงที่ให้เขาขุดร่องไปนู่นก่อนแล้วค่อยมาทอยทีหลัง รถดำวิ่งวิ่งดินทำงานก่อนครับ หรือว่าแรง ขุดดินค่อนข้างจะแข็งครับ ดูอ่ะ ข้างล่างนี่แข็งเลยนี่แข็งโป๊กเลย แห้งมากเลย พื้นที่ตรงนี้ก็เนินๆครับ ถ้าไม่ทำแผงโซลาร์เซลล์นี่น้ำไม่อยู่ครับน้ำน่าจะไม่พอเพราะว่า ดูอะ ข้างแห้งแห้งหมดเลย ว่าคือตะปูกเกตใดว่าปลืดนี่ ตูดถูดินแล้วครับ ทำงานชั่วโมงครับนี่ ทำใน เอ่อพื้นที่ตัวเองครับโคกหนองนา ทุกวันนี้ก็ทำเยอะครับโคกหนองนา เป็นการปั้นคันล้อมขุดร่องสวนอะไรเงี้ย เยอะครับทุกวันนี้ทำเยอะแล้วก็ เจาะเป็นพลังงานเจาะบาดาล ใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ดูดน้ำขึ้นมา หรือไอ้นี่ บางที่ก็ทำเหมาครับบางที่ก็ทำชั่วโมงนะครับ อันนี้ไม่รู้ทำชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ถ้าหลายชั่วโมงก็อาจจะต่อรองกันได้ครับปกติอันนี้ก็น่าจะทำอยู่ประมาณพันห้านะครับชั่วโมงละประมาณพันห้า สำหรับเจ้า เอส เค ร้อยนะครับ พันห้าพันสี่พันห้าได้อยู่ อันนี้ก็ ไม่เน้นสวยงามเท่าไหร่ครับเออ <laughs> ไม่เน้นสวยงามเท่าไหร่ กลัวมันพังหมดแล้วไอ้คริส กลัวแรง อากาศร้อนมากครับน่าจะ เตะสี่สิบองศาเลยนะพี่น้องนะ เพราะว่าช่วงนี้บุรีรัมย์ร้อนจัดนะพี่น้อง ร้อนมากเลย บุรีรัมย์ร้อนจัดครับ หลายวันแล้วขนาด ขับรถอยู่ในแอร์นี่ยังร้อนเลยครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ยังไม่ถึงเมษานะนี่ ร้อนแบบอบอ้าวเลยครับ มีลมก็ลมร้อนนะพี่น้อง ดูอะลมแบบลมร้อนเลยอ่ะ นี่ก็ออกหาทำงานเองได้แล้วครับนี่ สำหรับเท่าแก่คริส เออมาปีนี้นี่ค่อนข้างจะบู๊แหลกครับบู๊แหลกนะครับออกหางานทำเองคนเดียว ลุยๆครับ ทำงานชั่วโมงนะครับตักลงตักดิน เราช่วยงานทางบ้านได้เยอะเลย ขยันครับเจ้านี้ สายลุยอยู่แล้ว วันนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จครับวันนี้ไม่เสร็จหรอก น่าจะอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนั่นแหละ อายุประมาณสิบเจ็ดปีครับเจคริส ลุยแหลกครับลุยแหลก ขยันครับเจ้านี้ไปไหนมาไหน คนเดียวได้นะครับแต่การทำงานแมคโครเดียว ไปได้หมดครับ ห้องมาหนูที่อะไร ไม่ว่าจะเป็นงานชั่วโมงหรือการตักดินใส่ดำคือเจ้านี้ได้หมดครับผม โอ้ บูแหลกครับบูแหลก อันนี้ก็จะขุดไปตามแนว แนวเขตแดนนะครับเพราะว่าเขตแดนก็จะโค้งไปโค้งมาก็จะเอาตามแนวเขตแดนเลย เพราะว่าเล็งตรงไม่ได้ครับ เล็งตรงไม่ได้ เพราะว่าสายตาก็ไม่ค่อยตรงครับ <laughs> สายตาไม่ค่อยตรง โอ้ย ก็จะไปตามแนวครับเพราะว่าแนว แนวเขตแดนก็จะโค้งโค้งครับเห็นไหม โค้งงอไป โอ้ ลมยังห่อนวือวือเลยพี่น้อง ต้นไม้น่าจะเอาไว้ครับเพราะว่านี่เห็นไหม ต้นไม้เอาไว้ครับต้นเล็กต้นน้อย ไว้ให้มันโต โยย อ่ะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะต้องพา ลูกค้าไปดูรถด้วย อู้อันนี้อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม เนาะคลิปนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ